สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะพามาเกี่ยวข้าวนะคะตัวนี้ก็จะเป็นทุ่งนาของพี่อ้อมเองนะคะ นี่คือต้นข้าวค่ะเดี๋ยวจะโชว์ skill การเกี่ยวข้าวขั้นเทพเลยนะคะนี่ค่ะ วิธีการเกี่ยวข้าวด้วยเคียวค่ะนี่นะคะ เกี่ยวไปเกี่ยวมานะคะพี่อ้อมก็นึกได้นะคะ ว่าต้นข้าวของเราสามารถทำเป็นเครื่องดนตรีได้อย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือปี่จากต้นข้าวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะนี่ค่ะ ตัดต้นข้าวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ที่บ้านพี่อ้อมก็จะเรียกว่าตอซังข้าวค่ะ แล้วลอกส่วนใบออกนะคะ หรือว่าส่วนเปลือกออกไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วตัดขึ้นมาเหนือข้อแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการตัดเหนือข้อตัวนี้ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการตัดส่วนปลายอีกข้างหนึ่งออกไปเลย นี่นะคะ ส่วนด้านล่างตัวนี้นะคะ เราก็จะตัดเหนือข้อขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ให้เป็นรูแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ลมก็จะสามารถผ่านออกไปได้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วค่ะ เราก็ทำการบีบใต้ข้อลงมานี่นะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ บีบให้เป็นเส้นเล็กๆค่ะ ใช้มือหมุนแบบนี้เลย นี่นะคะ บีบให้ตัวต้นข้าวเป็นเส้นเล็กๆนะคะ หมุนไปหมุนมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ให้เป็นได้เป็นเส้นแบบนี้เลย เราก็ค่อยๆกดลงมาดูแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเด็ดใบที่แห้งๆนะคะ ใบข้าวค่ะ แย่เข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ จากด้านล่างขึ้นมาค่ะ เพื่อปั่นเอาใยที่อยู่ด้านในออกค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองเป่าดูกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเสียงยังไม่ออกนะคะ เราก็ทำการปรับอีกรอบนึงค่ะ โดยใช้ใบแห้งนะคะ ปั่นเข้าไปด้านในเหมือนเดิมเลยค่ะ เผื่อใยยังออกมาไม่หมดนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำการปรับเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำการลองเป่าดูอีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ถ้ายังไม่ดังนะคะ เราก็ปรับอีกนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้กับปี่ต้นข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ พยายามเป่าให้ฟังอีกครั้งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรารอให้รถอีแตนผ่านไปก่อนค่ะ เสียงดังมากเลย นี่นะคะ ถอยไปถอยมาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวฟังเสียงอีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นของเล่นสนุกๆนะคะ น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะ